กราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาในช่องนี้ ด้วยนะครับผมกับผม BN Channel ครับผมแล้ววันนี้ เราก็จะมา แกล้งเพื่อนกันอีกเช่นเคยนะผมแล้ววันนี้เราจะมาแกล้งอะไรกัน ก็ เหมือนเป็นทางออนไลน์แล้วกันเพราะว่าวันนี้วันหยุดแล้วกันนะ ก็ จะแกล้งเหมือนแบบ ป่วยหนักเกือบตายอะไรเงี้ยแบบ เลือดคั่งในสมองอะไรประมาณเนี้ย ก็อย่างแรกนะผมก็ เพจอย่างวะบุยบุยนะผมก็ฝากไว้ก็เพจนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมก็ คนที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนี้ก็สามารถมาเข้าได้ครับผมสมาชิก100 กว่าคนนะมากกว่าช่อง YouTube อีก <laughs> นะครับ อย่างแรกเดี๋ยวเราจะมาแกล้งเพื่อนเนี่ย แกล้งเพื่อนคนแรกแล้วกันมา เดี๋ยวแป๊บนึงขอวางไมค์ก่อน ขอวางไมค์ก่อนวางไว้ตรงนี้นะ โอเค พิมพ์บอกว่า อย่างแรกแล้วกันจะแกล้งหนูเวียก่อนนะหนูเวีย อ่านแล้วอ่านแล้วอ่านแล้ว โอเค ถ้าแบบมีคำหยาบอะไรก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับผม จะบอก เอาไปเลยดีวะ โอเคไงต่อ ปวดหัวหนักก็เลยไปหาหมอ หมอ บอกว่า เลือด คั่งในสมอง อ่า จังหวะนี้ ใครพาไปวะ เป็นลุงข้างบ้านแล้วกันลุงข้างบ้าน บอกเพื่อนมันจะเชื่อไหมวะเพื่อนมันจะเชื่อไหม เฮ้ยมันเชื่อด้วยเว้ยโอ้โห เดี๋ยวแป๊บนึง หมอบอก แต่อะไรมันจะพิมพ์อะไรวะ มันจะพิมพ์อะไรวะ เอ้า ไม่พิมพ์เฉยเดี๋ยว โอเค ไงต่อดีวะจะไปต่อไงวะจ๊ะ หมอ บอก รอดยาก มาก
เอาอะไรครับเนี่ย
เต๊ะเต๊ะ มันมาแล้ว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  ไรจ้ะ โอ้ ไปหาหมอมาวะ หมอบอก เลือด คั่ง ในสมอง กูเลยมาบอกลา สงสัยไอ้คนนี้เป็นคนพิมพ์ช้าไป โอ้โห ดูเอา ดูเอาแบบ ไม่มีคำว่าเพื่อนเลยอ่ะโอ้โห กูปั่นเฉยๆ ดูนะดูนะ เพื่อนเนี่ยเขาพูดเพื่อนอะเมื่อคืนมีอะไรกันเลยอ่ะ ไม่มีคำว่าเพื่อนเลยอ่ะ มึงเป็นไรวะ อ่าแล้วอ่านแล้วอ่านแล้วอ่านแล้ว เลือด คลั่งในสมอง ยังไง ไม่ โอ้โห วันนี้ยังไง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  แล้วคือเพื่อนคนเนี่ยมันจิตตกง่ายด้วย มันยังไงคือแบบจิตอ่อนเอาง่ายๆแล้ว กูขอโทษเรื่องมึงมาดูคลิปนี้กูขอโทษด้วย ขอโทษด้วยขอโทษว่ากูขอโทษมากเลยคือ กู ขอโทษมึงว่าจริงๆเพราะว่ามันเป็นคอนเทนต์นะ ก็ ขอโทษจริงๆขอโทษจริงๆก่อนเรื่องนี้ โอเคฮะเรานี่คนนี้เราไม่เฉลยเว้ยคนนี้เราไม่เฉลย ใน สมอง ว่ะ นั่นทำไมชอบพิมพ์ผิดวะกูเนี่ย ทำไมชอบพิมพ์ผิดวะเฮ้ย นอนอยู่โรงพยาบาล โอ้โห ไอ้นี่รู้ดี นี่มันรู้ดีแต่ว่า ไอ้นี่มันรู้ดีอ่ะเดี๋ยวมัน
What? What the fuck?
อย่างนี้มันเด้งมาทำไม มันจะอ่าน เขาจะอ่านไหม เอาอีกคนแล้ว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  ใครจะเล่นด้วย ตอนนี้นอน อยู่ โรง พยาบาล นั่นนั่นพิมพ์ผิดแล้วพิมพ์ผิดแล้ว อย่าเพิ่งไปคิดมาก อย่าเพิ่งไปคิดมากจังหวะนี้ยังไงสู้ๆ ก็คือ ถ้า คนที่มาดูคลิปนี้แล้วอ่ะ ก็ โอ้โหแบบไลฟ์โค้ดเลยนะ ถึงว่ายากแต่ก็ยังมีโอกาส รู้สึกว่า คือยังไงอะ คือ พูดไม่ถูกเว้ยคือความเป็นห่วงเพื่อนเพื่อนเป็นห่วงเราเว้ยเราตื้นตันอ่ะ เราตื้นตันมาก แต่ คือถ้าพอเราแก้อย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า มัน เว้ยเอามาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว จังหวะนี้จังหวะนี้ มา อะไร โอ้โหอะไร หมอบอก ไม่มี สิทธิ์ รอดว่ะ ตัว อะไรของมึง โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว ก็อยู่ ไอ้สัตว์รู้ดี ไอ้สัตว์รู้ดี เขาถือว่าเชื่อด้วย มึงก็คอยตามกับเขาหน่อยก็ได้ว่า เนี่ยฟังคลิปเสียงว่ะดิ
ไม่ได้ดี
ไหนวะ
กูไม่ได้เดียวอยู่แค่เดียวเพื่อน
โอ้โห คนสุดท้ายเฟลอ่ะโอ้คนสุดท้ายเฟลเลย จบคลิป โอ้ยตันคัก โอเคครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้นะผมก็ สามารถ กดไลค์กดติดตามกดแชร์หรือว่าไปแบบ ให้คนอื่นเข้ามาดูได้นะผมก็ ถ้าชอบคลิปแนวนี้หรือว่าชอบการทำคอนเทนต์แนวนี้ก็สามารถติดตามอะไรอย่างนี้ได้นะครับผม ก็ฝากช่องเอียงวะพี่บุ๋ยด้วยนะผมใน Facebook Fanpage นะผมก็เป็นช่องเกี่ยวกับมีมบ้างหรือแบบก็เป็นการแนว stream บ้าง stream อะไรอย่างนี้นะครับผมก็ ถ้า ก็แบบ search ใน Facebook ก็ได้เลยนะผมก็ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม